ครับยืนยันรู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุปาระเบิดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้ว หลังพบหลักฐานว่าอาจเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นหลายแห่งในช่วงการชุมนุมของกลุ่มกปปส.พร้อมมั่นใจว่าจะได้ตัวในเร็ววันนี้ พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าขณะนี้ตำรวจรู้ตัวบุคคลตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถูกออกหมายจับหลังปาระเบิดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเนื่องจากอยู่ระหว่างการสืบสวนขณะนี้กำลังตรวจสอบประวัติบุคคลรายนี้ว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มไหนเพื่อหาสาเหตุของการก่อเหตุและคาดว่าจะได้ตัวภายในเร็ววันนี้นอกจากนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมจากเหตุระเบิดที่ถนนบรรทัดทองเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุแต่แนวทางการสืบสวนพบว่ามีความเชื่อมโยงกันกับเหตุระเบิดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินอกจากนี้ยังขยายผลไปยังเหตุระเบิดที่บ้านพักนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงผู้ต้องหาสี่คนที่ถูกตำรวจนครบาลบางนาสกัดจับและพบวัตถุระเบิดว่าทั้งหมดเกี่ยวข้องกันหรือไม่ ส่วนผลการตั้งด่านความมั่นคงเมื่อคืนที่ผ่านมาพบว่าที่ด่านความมั่นคงบำรุงเมืองตำรวจจับชาวจังหวัดชุมพรที่จะมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส.พร้อมของกลางใบกระท่อมแปดสิบใบส่วนในจุดอื่นนะครับรอบพื้นที่การชุมนุมตรวจยึดมีดสามเล่มหัวน็อตและลูกเหล็กรวมถึงได้ยาเสพติดประเภทไอซ์กัญชาและยาบ้าได้อีกจำนวนหนึ่ง